สวัสดีค่ะใบปอรัตยานะคะวันนี้ปอก็อยู่ที่ตลาดท่าเรืออ่างศิลานะคะจังหวัดชลบุรีนะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวปอจะมาลองเดินตลาดแล้วก็ซื้ออาหารทะเลดูว่าที่นี่อาหารทะเลเขาจะขายประมาณไหนบ้างนะคะเท่าที่ดูตอนนี้ก็คือมีมีขนมมีผลไม้มีร้านก๋วยเตี๋ยวมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะอันนี้คือปอเข้ามาตรงสะพานข้างในนะที่ติดที่ท่าติดท่าเรือเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้ปอมีงบ หนึ่งพัน บาทไปดูกันว่าปอจะได้อะไรบ้างนะทุกคนมาค่ะ
ก่อนอื่นขออนุญาตเดินเลือกร้านก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าร้านไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เดินให้ทั่วตลาดเทียบราคาก่อนแล้วค่อยกลับมาเลือกร้านที่เราถูกใจค่ะ
โลละร้อยห้าสิบ โลละร้อยห้าสิบถูกมาก ร้อยแปดสิบถูกนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเนาะ เดี๋ยวไปเอาแซลมอนก่อนนะคะ นี่คือสิ่งแรกที่เราจะเอาเดี๋ยวเราปลาแซลมอนนะคะกล่องหนึ่งเนาะ เอากล่องหนึ่งเอากล่องนี้แล้วกัน นี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่า อันไหนอ่ะ อันไหน เท่าไหร่คะ เอาปูไข่ดองค่ะกล่องหนึ่ง โลสองร้อยแปดสิบ อันนี้นึ่งให้ด้วยเหรอคะ ถ้าถ้าเอาครึ่งโลได้ไหมอ่ะ ครึ่งโลค่ะนึ่งให้หน่อยครึ่งโล เดี๋ยวเราจะเอากุ้งกุ้งอันเนี้ยมันหัวมันๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาครึ่งโลเนาะเพราะว่าเราตั้งงบไว้แค่นี้มาดูกันว่าเราจะได้อะไร พอค่ะ ทุกคนตอนนี้เราเหลือตังค์อยู่ที่ห้าร้อย ห้าสิบบาทค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าอันนี้คือเราได้ ได้แซลมอนแล้วแล้วก็ได้มันมันกุ้งย่างใช่ไหมแล้วก็มี มีอันนี้ด้วยปูไข่ดองแล้วก็มีกุ้งด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นต่อ ทุกคนตอนแรกเราจะมาซื้อหอยแครงกับหอยหวานนะคะแต่ว่าพอดีว่าเจตี้เขาซื้อแล้วนะคะงั้นงบ หนึ่งพัน เราก็จะยังเหลืออยู่นะคะเราจะไปซื้ออย่างอื่นแทนเดี๋ยวเรามากินกับเขา <laughs> เราจะไปซื้ออย่างอื่นแทนเดี๋ยวเรามากินกับเขา <laughs> ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อปูกันค่ะ นึ่งฟรีนี่ไงเอาร้านนี้ปะปะเอาร้านนี้เนาะ
ที่สามแปด
ปูปูปู
นี้สี่ห้า
สี่ห้าสามแปด
แล้วก็ไซส์ใหญ่ ใหญ่สุดนะ ข้างในไหน
ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไซส์ สามร้อยแปดสิบพอใช่เพราะว่างบเราเหลือแค่นี้ถ้าเราเอาสี่ร้อยห้าสิบเราก็ไม่ได้กินอย่างอื่นงั้นเราเอาสามร้อยแปดสิบ
สามแปดดีกว่าสามแปดก็พอ
เอาสามร้อยแปดสิบโลนึงค่ะ
เอาตัวผู้อ่ะ
เอาเอาพี่มันมีไข่ไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ถ้าตัวเมีย
ไข่ต้องเป็นตัวเมีย
ตัวเมียไม่แน่อันนี้มันเป็นตัวผู้
แต่มันมีบางตัว
ฟ้ามา หืมระวังมันหนีบด้วย
ดิ้นๆอยู่เลย ดิ้นๆอยู่เลยค่ะทุกคนอยู่นี้ก็สดนะ
เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ
สามแปด
หกตัว
หกตัว
ได้หกตัวค่ะหนึ่งกิโลสามร้อยแปดสิบบาทร้านนี้เขานึ่งให้ฟรีด้วยนะคะทุกคน อ่า ไปเดี๋ยวเราค่อยกันเดี๋ยวเราไปเดินดูตอนนี้เราเหลือตังค์อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเราจะซื้ออะไรได้เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะซื้ออะไร แต่
นึ่งไหมคะพี่ดูก่อนได้นะคะ
เอาเอาร้อยหนึ่งค่ะให้เขานึ่งให้เลยไหม
หรือว่ากลับบ้าน นึ่งนึ่งมันจะมีค่านึ่งด้วยนะคะ
อ๋องั้นเรากลับไปนึ่งเองป่ะ อันนี้ สามโลร้อยโลละสี่สิบบาทเดี๋ยวเราเอากลับไปนึ่งเองที่บ้านอันนี้นอกคลิปนะไม่เกี่ยวกับมื้อนี้นะคะ อาจจะเป็นมื้อเย็น <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาตังงบตังหากซื้อ <laughs> นั่นแหละถึงว่า เดี๋ยวค่อยซื้อหนูถึงว่าเดี๋ยวค่อยซื้อไง
แต่เราไม่ได้มาอีกไงมันไม่เห็น
อาจจะเป็นครึ่งโลใช่ เราอันนี้ไหมอ่ะสองร้อยหกสิบบาท แต่มันดูสดดีอยู่นะตัวใสดีมากเลย สามสิบ นี่ไงเอานี้ครึ่งโลค่ะ
เดี๋ยว
จ้า ย่างให้ด้วยได้ไหมอะคะ
ย่างได้
นี่นะคะเป็นร้อยห้าสิบบาท อ่ะ เราเหลือตังค์อยู่แค่ยี่สิบบาทค่ะทุกคนเดี๋ยวตังค์ยี่สิบบาทงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก็จะได้น้ำเปล่าอีกประมาณสองขวดพอดี อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวรอดูตอนกินนะคะเดี๋ยวปอไปรวมว่าปอได้อะไรในงบ หนึ่งพัน บาท นะ ได้อะไรคะ โอ้ใบเฟิร์นมีงบหนึ่งร้อยบาทใบเฟิร์นได้หอยนางรมกับอะไรคะ กับหมึกย่างค่ะปาร์ตี้ได้อะไรคะ หอยสองหอย
ปฏิ ปฏิได้สองหอยกับผลไม้หนึ่งอย่างปฏิหมดงบไปเท่าไหร่
ไม้แล้วก็ แล้วก็กุ้งย่าง
โอ้มีกุ้งย่างด้วย
กุ้งย่าง
ทุกคนคือระหว่างที่รอนะ มันก็ต้องรออ่ะใช่ไหมล่ะ หิวอ่ะ กินอันนี้ก่อน อืมอร่อยมาก อืมอร่อยอ่ะ เหมือนมัน มันปลาหรือมันกุ้งนี่แหละ ใช่ไหม มันย่างอ่ะ แทนที่เขาจะทอดแต่เขามาทำเป็นย่าง อร่อย อร่อยจริง กินนะ โอ้ยร้อน โอ้
กินไป
ไม่ได้กินด้วย
อุ้ยหล่น
อืม
นี่นะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่ปอได้งบ หนึ่งพัน บาทนะคะปอได้เป็นแซลมอนหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็ ปูหนึ่งกิโล หมึกครึ่งกิโล กุ้งครึ่งกิโลอันเนี้ยจริงมีสี่ไม้นะคะอันนี้น่าจะเป็นมันปูย่างอะไรประมาณนี้แหละปอไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันมันอร่อยมากนะคะได้สี่ไม้ แล้วก็มีปูอันนี้ปูไข่ดองนะคะทุกคนนี่คือ หนึ่งพัน บาทที่ปอได้มานะคะงบ หนึ่งพัน บาทนี่คือสิ่งที่ได้นะทุกคนแล้วก็มีอันนี้ด้วยได้น้ำเปล่าสองขวดนะคะตังที่เหลือยี่สิบบาทสุดท้ายก็มาซื้อน้ำเปล่าสองขวดขวดละยี่สิบบาทอยากกินน้ำหวานแต่ว่างบเหลือแค่นี้นะคะ เราก็เลย ได้แค่นี้เดี๋ยวเราก็กินแค่นี้ละกันเนาะเดี๋ยวจะกินให้ดูแค่บางอย่างนะทุกคนเพราะว่าเพื่อนรอกินอยู่ <laughs> นี่นะคะ อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มจากร้านแซลมอนนะ พวกนึ่งพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีน้ำจิ้มให้ เขาบอกว่ากุ้งหัวแก้วมันจะหัวแก้วจริงหรือเปล่า เอ้ยหัวแก้วจริงเว้ย หัวแก้วจริงนะคะ นี่ค่ะ มา อืม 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 สดดี สดดีนะทุกคน สดดีมากเดี๋ยวเราจะชิมอันนี้ ปูไข่ ปูไข่ดอง แต่ว่าแลดูไข่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อืม มาค่ะ อันนี้ถามว่าสดมากไหมไม่ได้สดมากนะปูไข่ดองไม่ได้สดมากนะทุกคนแต่ว่าอย่างอื่นคือโอเค หมึกปูกุ้งอะไรกึ้ง กุ้งคือโอเคสด สดดีมาก ส่วนมากนะคะของที่เขาขายก็จะเป็นของประมาณแบบ นี่ค่ะมีมีทั้งของที่แบบทั้งสด แล้วก็ทั้งตัวเป็นตัวตายอะไรเงี้ย ก็มีหมดเลยค่ะ มีหมึกซาซิมิมี มีเอ่ออูนิด้วยอะไรเงี้ยมีปูเป็นๆมีปลาเป็นๆแต่ว่างบเราหมดนะคะเราก็เลยไม่ได้ปูกับปลากระพงมา เราก็เลยได้มาแค่นี้ ปลากระพงตัวละร้อยแปดสิบนี่มั้ง อุ้ยนี่มีไข่ด้วยค่ะ มีไข่ด้วยค่ะ ว้าว ว้าวดูนะคะนี่คือปูที่ยังไม่ตายเลยนะทุกคน
ใช่ป่ะ
<laughs> เพิ่งมาตายตอนที่เขานึ่ง
ว่ามันตาย
ไข่นึ่งอ่ะ
อืม
อืมแล้วก็มองหน้าไปแล้วก็มองหน้าไป
อืม อืมน้ำจิ้มอร่อยว่ะ จิ้มร้านนี้อร่อยว่ะ เนื้อปูหวานมากค่ะทุกคน อร่อยนะคะก็ลองมาดูแล้วกันปอรู้สึกว่า หนึ่งพัน บาทถามว่าได้ของเยอะไหมสำหรับปอปอว่าได้เยอะนะ นี่เราก็มานั่งกินริมทะเลเลยนะคะนั่งข้างหาเสื่อเราเอามาจากบ้านนะคะ เนาะเดี๋ยวเรามากินกันถ้ายังไงก็ลองไปซื้อดูกันแล้วกันนะคะถ้าใครอยู่ใกล้นะคะที่ท่าเรืออ่างศิลาเนาะทุกคนขนมของหวานของกินของคาวอะไรมีหมดนะคะก็ลองไปเดินดูกันละกันนะคะไปละค่ะ